Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของนวัตกรรมจากนิสสันที่ผสมผสานความหรูหราความล้ำสมัยและพลังงานไฟฟ้าอย่างลงตัวรถรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างสมรรถนะระดับสูงกับความสะดวกสบายในการใช้งานจริง เป็นการรวมความสง่างามขององค์การออกแบบเข้ากับเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในทุกมิติ Navara สองพันยี่สิบหก คือผลลัพธ์ขององค์การออกแบบที่ไม่เพียงแค่เน้นความสวยงาม แต่ยังแสดงถึงอัตลักษณ์ใหม่ของนิสสันในยุคแห่งยานยนต์ไฟฟ้าที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกเหนือระดับ ภายนอกของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คือผลงานศิลปะที่สร้างขึ้นบนหลักอากาศพลศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบ ตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Emotional Geometry ของนิสสันที่ให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงระหว่างรูปทรง ฟังก์ชันและอารมณ์เส้นสายของรถดูโค้งไหลลื่นและเฉียบคมในเวลาเดียวกัน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้า V-Motion แบบเรียบไร้ช่องระบายอากาศพร้อมโลโก้นิสสันเรืองแสงที่ส่องประกายกลางความมืด ชุดไฟหน้าแมทริกเลดอัจฉริยะสามารถปรับความสว่างและทิศทางได้ตามสภาพถนนและการจราจร ฝากระโปรงหน้ามีเส้นโค้งที่ต่อเนื่องไปอย่างซุ้มล้ออย่างสวยงาม แสดงถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน เส้นหลังคาของ Navara มีลักษณะลาดเอียงเล็กน้อยคล้ายคูเป้ แม้จะเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ก็ตามเส้นโค้งที่ไหลจากเสาหลังคาหน้าถึงท้ายรถถูกออกแบบมาเพื่อให้ลู่ลมที่สุด มีการใช้เทคโนโลยี Active Air Shutter และแผ่น Diffuser ใต้ท้องรถเพื่อลดแรงต้านอากาศที่เปิดประตูเป็นแบบซ่อนมือจับอัตโนมัติและตัวถังใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง ทำให้แข็งแรงแต่เบา ขนาดของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก อยู่ระหว่าง Nissan Ariya และ Infiniti คิว เอ็กซ์ แปดสิบ ถือเป็นรถ crossover หรูระดับพรีเมียมที่สร้าง segment ใหม่ในกลุ่มรถพลังงานไฟฟ้า ความยาวโดยประมาณอยู่ที่ สี่จุดเก้าแปด เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดเก้าแปด เมตร และระยะฐานล้อราว สองจุดเก้าห้า เมตร ตัวรถตั้งอยู่บนแพลตฟอร์ม อี วี เอ็กซ์ Pro ที่พัฒนาใหม่ร่วมกับพันธมิตร Renault และ Mitsubishi ซึ่งรองรับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ระบบช่วงล่างแบบถุงลม และแบตเตอรี่แบบ Solid State หัวใจหลักของ Navara คือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ารุ่นใหม่ของนิสสัน มอเตอร์คู่ในรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดกว่า เจ็ดร้อย นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเพียง สี่จุดสอง วินาทีรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังมีกำลัง สามร้อยสี่สิบ แรงม้าให้การตอบสนองที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง แบตเตอรี่ Solid State ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางสูงสุดประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี การชาร์จไฟสามารถทำได้รวดเร็วภายใน สิบหก นาทีจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบชาร์จไฟฟ้าแรงดัน แปดร้อย โวลต์ และยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายผ่านแท่นชาร์จเหนี่ยวนำอีกด้วย ระบบขับเคลื่อน ECORCE ของนิสสันเป็นหัวใจของสมรรถนะและความมั่นคงบนถนน ระบบนี้สามารถกระจายแรงบิดไปยังแต่ละล้อได้ภายในเสี้ยววินาทีตามสภาพถนน เพื่อให้รถมีการยึดเกาะที่ดีที่สุด แม้ในสภาพถนนลื่นหรือขรุขระระบบกันสะเทือนแบบถุงลมสามารถปรับระดับอัตโนมัติได้ตามความเร็วและโหมดการขับขี่ เมื่ออยู่ในโหมดคอมฟอร์ตรถจะให้ความรู้สึกนุ่มนวลดั่งลอยอยู่บนเมฆ แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตระบบจะปรับช่วงล่างให้แข็งขึ้น พวงมาลัยตอบสนองไวและคันเร่งจะตอบสนองได้ทันทีเสริมด้วยระบบเลี้ยวล้อหลังเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ในพื้นที่แคบ ห้องโดยสารของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและความสงบแบบญี่ปุ่น ภายในตกแต่งด้วยแนวคิด Zen-Tech Sanctuary ที่เน้นความเรียบง่ายแต่สง่างาม วัสดุทุกชิ้นถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่หนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียม ไม้แท้จากแหล่งยั่งยืนไปจนถึงพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพสูง เมื่อเปิดประตูจะพบกับแสง ambient light ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์หรือช่วงเวลา เพดานกระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ครอบคลุมตลอดห้องโดยสาร และสามารถปรับความเข้มของแสงได้อัตโนมัติตามสภาพอากาศ จอแสดงผล โอ แอล อี ดี แบบโค้งคู่ขนาด สามสิบห้า นิ้วทอดยาวบนแผงคอนโซลรวมจอมาตรวัดดิจิทัลและระบบ Infotainment เข้าไว้ด้วยกัน ใช้ซอฟต์แวร์ N-Connect Horizon ใหม่ล่าสุดที่รองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ ระบบนำทางแบบ Augmented Reality แสดงภาพเสมือนจริงซ้อนบนกระจกหน้า และยังมีผู้ช่วย เอ ไอ ชื่อ อารี ที่สามารถโต้ตอบกับผู้ขับได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผู้ช่วยนี้สามารถจดจำพฤติกรรมการขับขี่ ปรับโหมดรถอัตโนมัติตามสภาพถนน หรือแม้กระทั่งแนะนำเพลงผ่อนคลายในช่วงเดินทางไกล เบาะนั่งใช้เทคโนโลยี Zero Gravity ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก NASA ช่วยลดแรงกดทับและรองรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์ มีระบบระบายอากาศอุ่นและนวดในตัวเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางพร้อมจอความบันเทิงส่วนตัวและระบบปรับอุณหภูมิแยกโซน ระบบ Silent Shield ใช้ลำโพงเพื่อตัดเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบเหมือนอยู่ในห้องพักผ่อนสุดหรู ระบบเสียง Bose Quantum Sound แบบ ยี่สิบสอง ลำโพงให้เสียงแบบ สาม มิติรอบทิศ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีความจุ ห้าร้อยแปดสิบ ลิตร และสามารถขยายได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิตร เมื่อพับเบาะหลังเพิ่มด้วยช่องเก็บของด้านหน้าหรือ frunk ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรสำหรับเก็บอุปกรณ์ชาร์จหรือของใช้ขนาดเล็ก ระบบยกสัมภาระอัตโนมัติและพื้นเก็บของสองชั้นช่วยเพิ่มความสะดวกให้ผู้ใช้ ในด้านความปลอดภัยนาวาน่ามาพร้อมเทคโนโลยี ProPilot สามจุดศูนย์ ระบบขับขี่อัตโนมัติกึ่งสมบูรณ์ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถปล่อยมือบนทางด่วนที่ถูกนับไว้ ระบบสามารถเปลี่ยนเลนออกตัวและเบรกได้เองโดยอัตโนมัติกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ LiDAR และเรดาร์ทำงานร่วมกันเพื่อวิเคราะห์สภาพจราจรแบบเรียลไทม์ ระบบ ProPilot Park ยังสามารถจอดรถเองได้จากระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟน ฟีเจอร์ความปลอดภัยอื่น ๆ ได้แก่ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเลี้ยวหลีกสิ่งกีดขวาง การตรวจจับคนเดินถนน และระบบเตือนจุดบอดแบบ สามร้อยหกสิบ องศา อีกทั้งยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ที่สามารถตรวจวัดชีพจรและแรงจับพวงมาลัยเพื่อเตือนให้พักหากพบอาการล้า นิสสันให้ความสำคัญกับความยั่งยืนเป็นอย่างยิ่งในกระบวนการผลิต นาวานาถูกสร้างในโรงงานที่ใช้พลังงานสะอาด และตัวรถประกอบด้วยวัสดุรีไซเคิลกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ Solid State ถูกออกแบบให้สามารถถอดรีไซเคิลหรือใช้งานต่อในระบบกักเก็บพลังงานบ้านเรือน Second Life Battery ภายในห้องโดยสารใช้หนังสังเคราะห์ที่ผลิตจากพืช และสีตัวถังแบบ Bio-Paint ที่ลดการปล่อยคาร์บอน สมรรถนะการขับขี่ของนาวาน่าสร้างความประทับใจตั้งแต่กดคันเร่งครั้งแรก การตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้าทันทีทำให้รู้สึกถึงพลังมหาศาลที่ส่งตรงสู่ล้อ ระบบพวงมาลัยแบบแปรผันอัตราทดให้ความรู้สึกแม่นยำทุกระดับความเร็ว ระบบเบรกแบบ Regenerative Braking สามารถปรับแรงหน่วงได้หลายระดับ รวมถึงโหมด One Pedal Driving ที่ช่วยให้ขับขี่ในเมืองสะดวกขึ้น สำหรับรุ่น จี ที Performance Package จะเพิ่มช่วงล่างแบบสปอร์ตเบรกคาร์บอนเซรามิกและยางประสิทธิภาพสูงเพื่อการขับขี่ที่เร้าใจยิ่งขึ้น เทคโนโลยีการเชื่อมต่อของนาวาน่ารองรับระบบ Cloud Nissan Cloud ที่สามารถควบคุมการชาร์จการปรับอุณหภูมิและการวางแผนเส้นทางได้ผ่านสมาร์ทโฟน ฟีเจอร์ HomeLink บวกยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบสมาร์ทโฮมเพื่อเปิดปิดไฟหรือควบคุมอุปกรณ์ภายในบ้านได้จากรถโดยตรง ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ช่วยให้รถสามารถพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพิ่มฟีเจอร์ใหม่หรือปรับปรุงประสิทธิภาพโดยไม่ต้องเข้าศูนย์ ภายนอกมีให้เลือกกว่า สิบห้า สีรวมถึงสี สอง โทนและสีเปลี่ยนเฉดตามแสงล้อมรอบ ล้ออัลลอยมีขนาดตั้งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง นิ้วดีไซน์ตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature สามารถปรับแต่งลวดลายและแอนิเมชันได้ โลโก้นิสสันด้านหน้ามีไฟเรืองแสงและซ่อนเซ็นเซอร์เรดาร์ไว้อย่างแนบเนียน หลังการเปิดตัว Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ได้รับเสียงชื่นชมจากทั้งวงการยานยนต์และสื่อทั่วโลก ทุกคนต่างเห็นตรงกันว่ามันคือการรวมกันของความหรู เทคโนโลยีและพลังไฟฟ้าที่สมบูรณ์แบบนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์รุ่นใหม่แต่เป็นคำประกาศว่านิสสันพร้อมเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางแห่งอนาคต การผลิตจะเริ่มในญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา พร้อมส่งมอบทั่วโลกในต้นปี สองพันยี่สิบหก โดยมีราคาคาดการณ์เริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดหก ล้านบาท และรุ่นสูงสุด จี ที Performance อาจแตะ สามจุดห้า ล้านบาท สำหรับ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงยานยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น แต่มันคือการหลอมรวมระหว่างความหลงใหล เทคโนโลยีและความยั่งยืนเข้าด้วยกันมันสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของนิสสันที่ต้องการสร้างโลกแห่งการขับขี่ที่สะอาด ปลอดภัยและน่าตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน Navara สองพันยี่สิบหก จึงเป็นทั้งยานยนต์แห่งอนาคตและเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นยุคใหม่ของนิสสันที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกรู้ว่า การเดินทางสู่อนาคต สามารถทั้งสะดวกหรูหราและเต็มไปด้วยความเร้าใจได้ในทุกก้าวขององค์การขับขี่